วันนี้เราจะพาไปไขขั้นตอน รีโนเวทบ้านให้สมบูรณ์แบบในฉบับ Renovate by Capital Asset เริ่มต้นจากการวางแนวรอบบ้านด้วยผ้าใบหรือ blue sheet เพื่อให้ช่างทำงานสะดวกและไม่กระทบกับเพื่อนบ้าน รวมถึงป้องกันเศษวัสดุก่อสร้างไม่ให้กระเด็นออกไปนอกพื้นที่ ต่อมาต้องรื้อกระเบื้องเดิมให้หมด ไม่ว่าจะพื้นหรือผนัง ต้องรื้อออกให้หมดจด ก่อนจะเริ่มงานใหม่ และต้องตรวจสอบสภาพพื้นผิวด้วยความละเอียด งานกระเบื้องก็ห้ามมองข้ามเด็ดขาด เริ่มตั้งแต่ระบบกันซึม การปรับพื้นให้เรียบ และการวางแนวกระเบื้องให้ตรง ทุกจุดต้องแม่นยำ เพราะกระเบื้องคือหน้าตาของบ้าน หากวางพลาดแม้แต่นิดเดียว จะส่งผลต่อภาพรวมทั้งหมด ที่สำคัญงานปรับพื้นก็เป็นพื้นฐานที่ห้ามพลาด บริเวณรอบบ้านต้องปรับระดับให้พอดี และเช็คอย่างละเอียด เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการทรุดตัว ส่วนภายในบ้านก็ต้องจัดการระดับพื้นให้เรียบ เพื่อให้งานออกมาเป๊ะในทุกๆจุด สุดท้ายก็คืองานสีที่เป็นงาน detail ไม่ว่าจะเป็นสีทาภายในหรือภายนอก เราคัดสรรโทนสีและวัสดุอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้บ้านหลังนี้สวยลงตัวและสะท้อนความเป็นคุณ เพราะทุกขั้นตอนที่เราทำ เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เพื่อให้บ้านของคุณสมบูรณ์แบบที่สุด Renovate by Capital Asset บ้านสวยถูกใจในสไตล์ของคุณ